เข้าสู่เซตที่สามครับโค้ชออสเองเนี่ย ก็ยังคงใช้ line up เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนตัวเซตเป็นพรพันธ์เท่านั้น แต้มแรกของไทยนะครับวลิศลาวิ่งเข้าตีตรงกลางเลย เป็นลูกบีแทรกตัวบล็อกกลางของฝรั่งเศส รู้สึกจะค่อนข้างสับสนนะครับในการบล็อก เป็นลูกที่สวยเอามามากเลยนะครับ เหมือนกับว่าฝรั่งเศสเนี่ยอ่านไม่ค่อยออกในการโจมตีแบบนี้ เซตนี้คะแนนเบียดกันมาตลอดเลยนะฮะ ตอนช่วงกลางเซตมีเหลื่อมๆนำเราออกไปบ้างนะครับ สองสาม คะแนน แต่เราก็ยังคงใช้การวิ่งตีตรงกลางนะครับ ซึ่งก็ได้ผลนะฮะ มีเปลี่ยนหัตถยาลงไปด้วยเพื่อปรับจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าหัวเสาของเราก็ยังคงใช้สองดาวรุ่งหลักนั่นก็คือวลิศลากับดลพร โดยให้สลับกัน คนหนึ่งอยู่แดนหน้าอีกคนก็จะไปคุมอยู่แดนหลัง จนแต้มมาเท่ากันที่ ยี่สิบสาม เท่าครับ ยี่สิบสาม เท่า แล้วก็แต้มที่ ยี่สิบสี่ เราก็มาได้ น้องบีมครับ พิมพิชยาลอยจาก สาม เมตร ทุบลงไปสวย สวยงามมากเลยนะครับ สมกับที่เป็นดาวเด่นในทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆ จากนั้นก็มาเป็นแต้ม set point โค้ชออสนะครับ ค่อนข้างละเอียดมากเลยนะครับ ใช้ชัชชุออนเปลี่ยนมาแทนวลิศลาเพื่อมาคุมหน้าบล็อกในตำแหน่ง สี่ แต้มนี้โต้กันไปมาสุดท้ายฝรั่งเศสกะว่าจะปั่นใส่มือพรพันธ์นะครับ แต่พรพันธ์หดมือกลับนะครับ ลูกก็เลยออกไป เซตนี้เราก็เลยชนะนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม